ครับผมสวัสดีครับ อยู่กับผมกูขับคูโบต้าชาแนล วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า L47 นะครับ แต่ตอนนี้เราดูวัวกันไปก่อน <laughs> หยอกหยอกครับพี่น้อง เรามาดูความคิดสร้างสรรค์ของ L47 กันนะครับ ว่าเขาทำอะไรกันวันนี้ ครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็เนื่องจากยุ่งๆกับงานประจำอยู่นะครับ <laughs> ยุ่งๆกับงานประจำอยู่นะครับ แล้ววันนี้เรามีโอกาสเราเลยได้มาถ่ายทำของเจ้า L47 นะครับ คันที่เราเคยโพสต์แต่เคยโพสต์ปรับตั้งใบมีดด้านหน้านะครับ ปรับองศาใหม่นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามีอะไร เราตามไปดูกัน มาครับ ตามผมมาครับ เราตามมาดูกัน อันนี้ นี่พี่น้อง ดูครับ ระบบเขา อันนี้ทำเองนะครับ เราก็มีส่วนได้ซื้อได้จ้างนิดหนึ่งนะครับไปเรื่องกลึง เรื่องกลึงสลักเรื่องอันนี้นะครับ อันนี้ก็มีส่วนได้จ้างเราทำอยู่นะครับ ครับผมเรามาดูคร่าวๆกันก่อน นี่กระบอกยกใบมีดด้านหน้านะครับ เราถอดออก เราถอดตัวนี้ แล้วก็มาใส่ตัวยกนะครับ แล้วก็เดินสายมาจากสายเดิมเลยนะครับ นี่มาเข้านี่ครับ ความคิดดีนะครับ อันนี้ทำเองหมดนะครับทำเองกับซื้อ story มันต่างกันครับพี่น้อง นี่ ก็ใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้เมื่อกี้เราลองยกไอ้เขาเรียกอะไร กระสอบปุ๋ยขี้ไก่นะครับ แค่เราลอง test เฉยๆนะพี่น้อง ก็ผ่านอยู่นะครับ โอเคครับเรามาดูกันก่อนว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง ขั้นแรกก็นี่เลยครับ ตามนี้เลยครับ เสาคือเสาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับหนึ่งเส้น 160 เซน อันนี้คือระยะห่างเสา ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ระยะห่างของเสาตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แขนนอกความยาว 2 เมตร แขนนอก แขนนอกก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ แขนนอก อันนี้คือแขนใน แขนในก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เรามาดูจุดติดตั้งกันก่อน เริ่มแรกเราก็มาทำฐาน ฐานก็เป็นตัวนี้นะครับ สร้างออกมาให้หลบตัวนี้ด้วยนิดนึง ให้มันห่างๆนิดนึงนะครับ สร้างออกมา เราไม่ได้เชื่อมติดกับตัวรถนะพี่น้อง สร้างฐานออกมาให้มันห่างปึ๊บ <laughs> แล้วเราก็มาไอ้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง แล้วก็เชื่อมนะครับ เป็นบูชสลักใหญ่เพื่อเวลาพับขึ้นพับลงนะครับ มันก็จะทำงานได้ อันนี้ก็ถ้าให้ดีก็น่าจะมีจุดอัจฉริยะน่าจะเจ๋วเลยนะพี่น้อง ตามที่ผมชี้เลยครับ โอเคครับ ดูความยาวปุ๊บ ไอ้ที่เห็นเป็นน็อตๆนะคือ ตัวนั้นคือน็อตล็อกเก็บตอนเก็บนะครับ อันนี้คือล็อกตอนทำงาน อันนี้คือบีบไว้ บีบไว้ แต่ตัวนี้คือเสียบเข้ารูเลยครับ เราจะเจาะรูไว้แบบนี้ รูไว้แบบนี้นะครับ อันนี้คือถอดเข้าถอดออกได้ ถอดเข้าถอดออกได้ แล้วก็ดันเข้าไปเก็บได้นะครับ เราแค่คลายน็อตสามตัวนี้ แล้วก็ดันเข้าไปเก็บ แล้วก็ไปล็อกไว้ที่นู่นนะครับ ตรงหัวนู่นนะครับ โอเคครับ เรามาดูกลไกกันข้างหน้า สร้างขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ก็ตัวนี้คือสายดัม สายดัมรถดัมนะครับ พอเราสับปุ๊บ อันนี้ขึ้นปุ๊บ ไอหูเกาะที่เกาะกับผ้าก็หล่นลงมาอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้เราแค่มัดไว้ก่อนนะครับว่า เราลองดูไปก่อน ส่วนตัวนี้ก็ล็อกน็อตนะครับ ไม่ได้เชื่อมนะพี่น้อง เราทำเป็นตัวจับน็อตกะว่าถอดง่าย ประกอบง่าย ก็แจ๋วครับพี่น้อง อันนี้คือยังไม่เก็บรายละเอียดดีสักเท่าไหร่นะครับ เพิ่งเสร็จนะครับ ทำมาหลายวันแล้วนะครับ ทำเองนะครับ ไม่ได้จ้างช่างมานะครับ นี่ ก็นี่นะครับ เจ้าของ M62 เราทำเองทุกอย่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตกแต่งอีกนิดนึงนะครับ แล้วเราจะมาสับให้ดู สับไอ้ control นี่นะครับ อันนี้เราจะใส่เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นบูชตรงนี้ แล้วก็เป็นตัวสับ สับเหมือนสับอะไรนะ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ส่วนแตรเราอยู่นี่นะพี่น้อง แตรเราไม่ได้เอาออก เอาออกแต่กระจังหน้านะครับ นู่นอยู่นู่นนะครับ กองอะไรแต่งกองกันอยู่นู่นนะครับ <laughs> โอเคครับ เราเป็นรถทำมาหากินนะครับ เราไม่เน้นสวยมาก กะว่าใช้งานได้จริง อันนี้คือตอนยกขึ้นยกลง ไอ้ยกลงก็ control ยกผานเลยนะครับ ผานหน้าผานหลัง ตัวผานหน้า ก็ยกปกติเลยนะครับ ลงเป็นขึ้น ขึ้นเป็นลงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กลับกระบอกดัม เราไม่ได้กลับกระบอกยก ก็แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่คนขับจะสับสนในช่วงแรกๆ โอเคครับ เดี๋ยวเขาแต่งเติมเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้รับชมอีกทีนะครับ ครับผม ส่งงานในยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราจะลองตอนยกนะครับ อันนี้ก็ขาก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวสับ เป็นตัวสับกดนะครับ เอาเราลองยกแล้วนะครับ อันนี้คือเขายกขึ้นคือลง เขายกลงคือขึ้น เราลงคือขึ้น โอเคครับ เราจะลองมายกเนี่ยนะครับ โอ้ย สิยกไปหาเลยสิเว้ย นี่ละ อยู่แล้ว เทส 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 ขึ้นไปเกาะให้มันนี่ ขึ้นไปเกาะให้เรา เดี๋ยว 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 เอาต้นนี้ก่อนครับ ลองเทสก่อน โอเคครับ เราจะลองยก เขาเรียกกระสอบปุ๋ยขี้ไก่นะครับ กับเป็น <laughs> ลองดูนะครับ นี่คือ อันนี้ขาของเรานะครับ ต่อมาจากนี่ ใช้งานได้จริงนะครับ ทำเองสร้างเอง สตอรี่มันต่างกันกับซื้อเขานะครับ โอเคครับ อันนี้ถุงเราเหลือใช้ที่เอามานะครับ ไอ้ถุงอะ เรายังไม่สร้างขึ้นมานะครับ อันนี้คือถุงแบบที่หาได้มาก่อนนะครับ ไม่ใช่ถุงแบบที่จะเอาไว้ยกมันโดยเฉพาะ มันทรงมันไม่ใช่นะครับ ถุงนี้ โอเคครับ เรามาลองเทสกันก่อน เรามาลองเทสระบบสับ ถอยออกแค่หน่อยก็ได้ครับ ถอยออกแค่หน่อย มันไกลกระจกหมด โอเค เราจะลองทิ้งลงนะครับ ยก ยก ยกครับ ยก ยกขึ้น ยกขึ้น เราจะลองทิ้งลงเลยนะครับ อ๋อ สูงโพดมั้ง <laughs> สูงโพดมั้ง เอาลงจัง โอ้โห เอา โอเค สับเลย โอเคครับ
แกแตกไปเลยมา
<laughs>
แกแตกไปเลยยังไงนี่
โอเคครับ เป็นการเสร็จพิธีนะครับ
อีกรอบนึง
โอ้โห เสียงมันแตกอีหลีเลย เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เอ้า ก็เราอาจจะเสร็จค่ำไปหน่อยนะครับ ก็ขออภัยท่านผู้ชมเลยนะครับ อันนี้ติชมได้นะครับ เราสร้างเอง เราไม่ได้ซื้อเขานะครับ สร้างเองทุกชิ้นครับ ก็บางชิ้นก็อาจจะซื้อบ้าง ซื้อบ้างนะครับ อันไหนที่เราทำเองไม่ได้ แต่ใช้งานได้จริงครับ อันนู้นเจ้าของ 62 นะพี่น้อง <laughs> พอ รับนี่แหละครับ พอแล้ว
หมดเลยว่ะ
ขี้ไก่เขามาแตกเว้ย โอเคครับ
โอเค โอเค
ระบบผ่านนะครับ
เอาแกใส่เครื่อง ใส่หม้อเก่า
โอเคนะครับ ก็เป็นการจบพิธีนะครับ ถ้าท่านใดสงสัยก็สอบถามคอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์บอก คอมเมนต์แนะนำได้นะครับ อันนี้เราสร้างเองอาจจะไม่สวยนะครับ ก็แต่ใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้คือถุงที่เหลือใช้ เพราะว่าคนเจ้าของ 62 เขาเคยขับรถพ่วงมาก่อนนะครับ อาจจะมีถุงเหลือรอดมาด้วย โอเคครับ ผ่านนะครับ ใช้งานได้ ภูมิใจนำเสนอ ท่านใดที่สงสัยก็คอมเมนต์สอบถามได้ตลอดเลยนะครับ ผมพร้อม ถ้าผมรู้ผมก็พร้อมให้ ถ้าผมรู้ผมก็ให้คำตอบนะครับ อันนี้เราแค่ลองยกขึ้นยกลงนะครับ ลองเทส ลองเทส ลองเทสระบบ ระบบก็เป็นระบบเดียวกับผานหน้านะครับ มันเหลือแต่ตัวค้ำนะครับ ตัวค้ำเรายังไม่ได้ทำนะ เนื่องจากตอนนี้ก็ค่ำไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวหุบ เดี๋ยวหุบครับ
เราจะมาเทสระบบหุบคอนะครับ แล้วทีนี้ เอาพี่น้อง อันนี้คือระบบเป็นตัวสับนะครับ ถ้าเขาสับฝั่งนู้นก็อันนี้จะขึ้นนะครับ ขึ้นปั๊บ ขึ้นมา พอขึ้นมาอันนี้ก็จะหล่นลงไปนะครับ อันนี้ก็จะหล่นลงไปอย่างนี้นะครับ กลายเป็นหูที่เกาะก็หล่นก็หลุดออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นสปริงซ้ายขวา อันนี้ก็ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ อันนี้เป็นระบบ ไอ้หุบคอเขานะครับ หุบไอ้ตัวงานี่นะครับ เหลือแต่ตัวค้ำนี่นะพี่น้อง ยังไม่ได้ทำ เนื่องจากตอนนี้ก็ค่ำไปแล้วครับ ไฟก็อาจจะกระตุกหน่อย ทั้งไฟรถทั้งไฟคนละครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับ เราจะมาหุบให้ดูกันก่อน สายนี้เป็นสายยกดำนะครับ ยกดำรถดำนะครับ สาย ก็เรื่องสาย
กลาง กลาง
แล้วเบรก เบรก เบรก เบรก
กลาง กลาง
ตัวกลางเขาได้ค่ายเฮ้ย
กลางเราดูเลยกลาง
เออ โอเคครับ อันนี้คือระบบเก็บนะครับ
ได้ไหมนะ
ระบบเก็บเราก็จะมาชิดๆหน่อย เพื่อสะดวกในการย้ายรถนะครับ
รถไหล รถไหล
ก็จะหุบเข้ามาก็ง่ายในการย้ายรถนะครับ อันนี้คือระบบสับนะครับพี่น้อง ระบบสับ เราก็ทำลงมา ทำเป็นตัวล็อกแบบนี้ก่อน ปึ๊บ เราก็ต่อลงมา เป็นให้มันเล่นตัวได้ครับตรงนี้ ทีแรกเราทำแบบเล่นตัวไม่ได้ มันหักไปนะครับ เราก็เชื่อมต่อ โอเคครับ แล้วก็ทำบูชเป็นแบบนี้ ง่ายๆครับ ถ้าคนเป็นช่างเขาจะมองเข้าใจดีนะครับ โอเคครับ ระบบเก็บเขาก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ห่างรถประมาณ 2 เมตรนะครับ ปลายจากปลายนะครับ ห่างจากหน้ารถตรงนี้นะครับ ประมาณ 2 เมตร เป็นการเสร็จพิธีครับ ก็คลิปนี้ก็
ตัวนี้มันต้องใส่ตัวเกม
จบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ก็ท่านใดที่สงสัยหรือมีข้อแนะนำต่างๆ ก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ก็จบลงไปแล้วครับ ส่วนแต่เราอยู่นี่นะพี่น้อง เราสับไม่ได้นะตอนคืน <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ตอนเก็บรถแล้วครับ อันนี้คือเก็บปลายนะครับ ก็จะความสูงก็จะประมาณนี้ ทำเองนะครับ เราก็งูงูปลาปลาเหมือนกันครับทำไปเรื่อยแหละครับ ก็ดีกว่าซื้อเขาอะครับ ซื้อเขาก็แพงอยู่นะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือเราทำเองทุกอย่าง ก็ซื้อเหล็กเห็นถามเจ้าของเขาดูว่าเห็นซื้อเหล็กก็หมดประมาณ10,000กว่าบาทนะครับ ซื้อเหล็กซื้ออุปกรณ์ต่างๆ สักประมาณ15,000นะครับ รวมทุกอย่างแล้วนะครับ15,000รวมแม้กระทั่งลวดเชื่อมนะครับ15,000เนี่ย ก็ซื้อใหม่ก็ ผมก็ไม่รู้ราคาซื้อใหม่นะครับ ก็ผมไม่ได้มีเจตนาโจมตีพี่ๆที่ทำขายนะครับ อันนี้คือผมมาแนะนำให้ดูเฉยๆว่าการทำเองก็จะออกมาในลักษณะนี้ เดี๋ยวถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสผมจะไปถ่ายตอนยกจริง ยกมันจริงให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ถึงพี่จะขับแค่รถไถ แต่พี่ไม่หลายใจนะน้อง
ความรักก็เหมือนถนนเส้นนี้ พี่เรียกร้องมาหลายปี ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เธอก็เหมือนตรู